วันนี้ข่าวแกลงพากิน จะพาทุกท่านไปรู้จักกับ ร้านขนมจีนบุฟเฟ่ห้าสิบเก้าบาท ชื่อร้านขนมจีนเจนีบุฟเฟ่ห้าสิบเก้าบาท อยู่ที่บ้านโพทองนะครับ ติดอยู่กับ รั้วของโรงเรียนโพทองนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นขนมจีนบุฟเฟ่นะครับ กินได้ไม่อั้นนะครับ น้ำยาหลักๆก็จะมีกะทิลูกชิ้นปลาแกงเขียวหวานไก่นะครับ แล้วก็แกงลาว ตรงนี้ซึ่งซึ่งมีความเข้มข้นอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็น้ำพริกถั่วที่ทุกคนเคยทานมาอยู่แล้วนะครับ ขนมจีนตรงนี้ก็จะเป็นขนมจีนที่ทำสดเมื่อช่วงช่วงเช้านะครับ
เฮ้ยมึงนั่งเนี่ยมึงยืนเพื่ออะไรวะ
ตรงนี้ทุกท่านก็สามารถที่จะมาทานได้เลยนะครับ เพียงแค่ ห้าสิบเก้าบาทนะครับหนึ่งอิ่มห้าสิบเก้าบาทกินไม่อั้นนะครับ
อย่ายั้งไมตรีจ้า
งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
นอกจากขนมจีนนะครับ แล้วก็น้ำยาตรงนี้ยังมีผักหลากหลายชนิดให้ทุกคนได้เลือกทานได้เลยนะครับ ส่วนข้างๆร้านนะครับก็จะเป็น น้ำครับ เป็นน้ำแข็งใสปั่นนะครับ ก็สามารถทานคู่กับขนมจีนได้นะครับ ตรงนี้ทุกท่านลองมาทานดูได้นะครับ แล้วก็จะ ไม่ผิดหวังนะครับ ท้องของทุกท่านใส่ได้เท่าไหร่ ก็กินได้ตามสบายเลยนะครับ ตามตามตามความต้องการของเราเลย จะตักเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตักจนกว่าเราจะอิ่มนะครับ ถือว่าคุ้มค่ากับ ผู้บริโภคจริงๆนะครับ
จานที่สองจ้า ยั่วๆค่ะ เราสามารถเบิ้ลสองเบิ้ลสามเบิ้ลสี่เบิ้ลห้าได้นะจ๊ะ
กับดิฉันสมศรีหีเหลื่อมทองในรายการครบถ้วนกระบวนข่าวค่ะ
มากินกันเยอะๆนะคะ ร้านเจนีขนมจีนบุฟเฟ่ห้าสิบเก้าบาทจ้า มานะคะ กินแล้วก็กลับได้จ้า บ๊ายบายนะจ๊ะ
คือเดิมทีแม่ค้านะครับ ก็เคยทำงานอยู่บริษัทนะครับ แต่ รู้สึกว่า มันไม่ค่อยลงตัวกับชีวิตตัวเองละ ก็เลยมีโอกาสที่จะ มาเปิดร้านขนมจีนบุฟเฟ่นะครับ เพื่อที่จะให้คนแรงงานน้อย แต่ต้องการกินอิ่มนะครับ ได้ทานในราคา ห้าสิบเก้า บาท เพราะบางร้านก๋วยเตี๋ยวชามนึงข้าวชามนึงก็ห้าสิบบาทแล้วนะครับ
ทำไมถึงมาเปิดร้านขนมจีนบุฟเฟ่ต์อะครับ
อันนี้ ห้าสิบเก้า บาทบุฟเฟ่
อยากมี
อาชีพเป็นของตัวเองอยากทำอาชีพอิสระ
อืมเมื่อก่อนนี้เราประกอบอาชีพอะไรครับ
เป็นสาวโรงงานจ้ะ
ก็คือ อ่าเราเบื่อ
เบื่อ
อ๋อเบื่องานโรงงานก็เลยมาประกอบธุรกิจ
ใช่ อยากใช่อยากเป็นนายตัวเอง
อืมตรงนี้ลูกค้าให้การตอบรับดีไหม
ดีอ่ะ อร่อยบอกต่อไม่อร่อยบอกเจนนี่นะจ๊ะแซ่บเวอร์ค่ะห้าสิบเก้าบาทอิ่มจุใจค่ะ
อยากจะฝากอ่าเชิญชวนประชาชนยังไงบ้าง
อืมก็อยากให้เปิดใจเข้ามาลองตักดูเนาะอยู่อยู่ตรงข้างโรงเรียนโพทองอะจ้ะอ่าอยากให้เปิดใจเข้ามาตักเพื่อลองชิมฝีมืออ่าแบบจุกๆอ่ะห้าสิบเก้าบาทตักตีนไม่อั้นมีหลายน้ำยามีให้เลือก มากมาย
คือน้ำยาตรงนี้เราซ้ำวันไหมครับหรือว่าวันต่อวันก็คือเปลี่ยน
ทำวันต่อวันค่ะ
แล้วเป็นเมนูเดิมไหม
เมเมนูเดิม
ก็คือจะเป็นเมนูแบบนี้ทุกวัน
ใช่จ้ะ
อืม
อร่อยมากค่ะ ตีนไก่ เปื่อยค่ะ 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 ห้าสิบเก้าบาทอิ่มถึงพรุ่งนี้จ้า พี่คะ ขอตีนไก่ใส่ถุงอีกสองถุงค่ะ
ร้านนี้รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ดีอร่อยมากค่ะ
คุ้มไหมที่เรามากินตรงนี้
เกินคำว่าคุ้มสงสารแม่ค้าค่ะ กินแบบไม่ต้องยั้งไม่ตีค่ะเราตัดความสัมพันธ์กันไปสักพักหนึ่ง
분 신사바, 분신사 바.
ห้าสิบเก้าบาทคือแบบ แค่ขนมจีนและตีนก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้วค่ะ ละมุนนีมาก